เออไปทางนั้นกันเลยครับ สวัสดีครับผมเคนโด้ครับมาจาก itruemart ดอท คอม ครับตามผมมาเลยนะครับ ถ้างั้นเราไปหาคุณวิภาพรกันเลยนะครับ เซอร์ไพรส์เคนโด้มาส่งของจาก itruemart ดอท คอม ครับ
ค่ะ ขอบคุณ ไอทรูมาร์ท นะคะ แล้วก็น้องเคนโด้นะคะ ที่มาส่งของให้ในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ใครอยากเจอเคนโด้สุดหล่อแค่สั่งของใน itruemart ดอท คอม นะครับ